สามัญประจำบ้านตอนคัน อย่าแก้แค่เกา
นี่จะบอกว่าร้านเนี้ยกว่าจะได้กินเนี่ยต้องจองล่วงหน้าทั้ง2 เดือนเลยนะ
โห
โคตรนานเพราะฉะนั้นกินเยอะๆเลยเอาให้คุ้ม
ได้เรื่องกินอ่ะขอบอกสบายมาก
ทำไมอยู่ๆก็ร้อนขึ้นมา ร้อนปะ แอร์ดับปะเนี่ย
แต่ไม่เป็นไรเรากินอิ่มพอดี
เอาอิ่มแล้วเหรอ
อืม
แล้วอาหารเป็นไงบ้างอะ
ก็อร่อย อืมก็อร่อยดี
เราก็คบกันมาตั้ง5 ปีแล้วเนาะตั้งแต่ เรียนด้วยกัน แล้วก็มาถึงตอนนี้
แล้ว
เราก็เลยคิดว่ามัน น่าจะถึงเวลาแล้ว
เวลา
ที่เราจะ ขยับไปอีกขั้น แต่งงานกับเรานะ
เก็บเรื่องนั้นไว้ก่อนได้ไหมเราคันมากเลยอ่ะ
ฮะ
เออ ไม่ได้คันแบบนั้นข้างหลังอะเกาให้หน่อยดิช่วยเกาหน่อยไม่ไหวคันมากเลยอะ
โอเค
ถ้าคันน่ะอย่าแก้แค่เกาสิคะ
พยาบาลพูนสุขมาช่วยแล้ว
การคันเนี่ยนะคะไม่ใช่แก้แค่เกาอย่างเดียวแต่ถ้าอยากจะเกาจริงๆเนี่ยต้องเกาเบาๆค่ะซึ่งก็อาจจะช่วยในการ ลดคันได้แค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง
แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดนอกจากวิธีเกาอะค่ะเรามีวิธีอื่นไหมคะที่ทำให้หายคัน
เรามีวิธีอื่นอีกเช่นใช้มือลูบๆแทนค่ะเพราะการที่ใช้มือลูบเนี่ยเราจะไม่มีเล็บอาจจะไม่ทำให้ผิวหนังเกิดถลอกได้อาจจะลูบแรงขึ้นหน่อยก็ยังได้นอกจากนี้เราอาจจะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นลูบตรงบริเวณที่เราคันก็อาจจะช่วยได้ค่ะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยอาจจะไปที่ร้านขายยาซื้อยาครีมที่ทาแก้คันหรือยาทานก็ได้นะคะแต่ถ้าทำทุกอย่างแล้วยังไม่ดีขึ้นเนี่ย อาจจะเกิดจากเชื้อราได้ ซึ่งอันนี้อันตรายมากนะคะต้องไปหาแพทย์และต้องใช้เวลารักษาเนี่ยยาวนานมากเลยค่ะเพราะฉะนั้น การคันไม่ควรแก้ปัญหาด้วยการเกาเพียงอย่างเดียวค่ะ
รับทราบค่ะ
แล้วเมื่อกี้เนี่ยแฟนเขาขอแต่งงานอะรับทราบไหมคะ
รับทราบค่ะ
เห็นไหมคะง่ายนิดเดียวอ่ะง่ายกว่าขอแต่งงานอีก ทุกปัญหาในชีวิตของคุณจะเป็นเรื่องง่ายถ้าดูรายการสามัญประจำบ้าน
สามัญประจำบ้าน จบแล้วมา
ทำไมมันวงโตนะ
ซื้อเผื่อมีลูกแล้วมันอ้วนขึ้น
เฮ้ย
นิ้วจะได้ใหญ่ขึ้นฟิตแหวนพอดี
แต่งงานแล้วอะ
ดีใจด้วย
เฮ้ยขึ้นคานแล้ว